โครงการจิตอาสาพระราชทานสะท้อนถึงพระวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสร้างสังคมแห่งการให้กับปวงประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทุกเชื้อชาติ ทุกเพศ ทุกวัย ได้มีความรู้รักสามัคคี มีความเสียสละเพื่อร่วมกันพัฒนาชุมชนสังคม เพื่อนำพาประเทศชาติมีความเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงต่อไปค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยและทรงคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของประชาชนเป็นสำคัญ และมีพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคงและประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยมีพระราชประสงค์ที่จะทรงสืบสานรักษาต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวพระราชดำริต่างๆของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนและพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 จึงเป็นที่สุดแห่งพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์โดยไม่มีหมายกำหนดการล่วงหน้าเพื่อไปทอดพระเนตรการฝึกปฏิบัติในโครงการค่ายผู้นำเยาวชนจิตอาสาได้สร้างความปลื้มปิติตลอดจนแรงบันดาลใจในหมู่เยาวชนและประชาชนได้เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
หลักสูตรจิตอาสานี่ก็คือของตัวอย่าง แล้วก็ของตัวอย่างที่เราได้รับเชื้อไปเนี่ย เราก็ไป ศึกษาไปปฏิบัติต่อ คือไปเป็นพลเมืองที่ดี ที่จะต้องนึกถึงส่วนรวมช่วยส่วนรวม แล้วก็ทางเราก็พร้อมที่จะ สนับสนุน พวกเราออกไปเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยแยกย้ายกลับไปบ้านก็ต้องไปเป็นกำลังให้กับพี่น้องครอบครัวและ ไปเป็นเชื้อที่ดีของประเทศชาติ เพราะอย่างที่บอกไงเราก็อยากได้บ้านที่อบอุ่นอยากได้บ้านที่สวยไม่อยากได้บ้านที่รั่วไม่อยากได้บ้านที่มันผุพัง ก็เราอะคือบ้าน เราสมาชิกครอบครัวในบ้านคือครอบครัวในประเทศเราคือบ้านบ้านเราจะดีก็อยู่ที่พวกเราเนี่ยแหละ
พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ มีการจัดตั้งโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจในพื้นที่กรุงเทพมหานครก่อน เพื่อเป็นแบบอย่างในการพัฒนาสภาพแวดล้อม ความเป็นอยู่ในชุมชนมีสภาพดีขึ้น จากหน่วยราชการในพระองค์เริ่มขยายไปสู่ประชาชน มีประชาชนทุกเพศ ทุกวัย ทุกสาขาอาชีพ อาสากันเข้ามาทำความดี บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่และแบ่งปัน เพิ่มจำนวนขึ้นมากเรื่อยๆ และแน่นอนที่สุด เสียงจากประชาชนจะสามารถสะท้อนให้เห็นถึงคุณูปการใหญ่หลวงของโครงการจิตอาสาพระราชทานที่ได้สร้างประโยชน์สุขกลับคืนสู่สังคมไทย
โครงการนี้ ผู้ที่ทำขึ้นมาเนี่ย เรียกว่าอัจฉริยะมาก เพราะเป็นโครงการที่ดีมากๆนะคะขอชื่นชมเลยเพราะว่าสามารถหล่อหลอมร้อยดวงใจของประชาชนได้เยอะทีเดียว ตรงนี้นะคะทำให้ประชาชนมีโอกาสเข้ามาได้มาทำในกิ่งเรื่องกิจวัตรหรือต่างๆนานาเกี่ยวกับจิตอาสามีช่องทางให้เขาได้ออกมาออก เหมือนได้มาร่วมกันกิจกรรมเหล่านี้ค่ะ
โครงการจิตอาสาพระราชทานได้ถือกำเนิดขึ้นจากพระวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสร้างพลังจิตอาสาให้แก่สังคมไทย อาสาทำความดี ร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์ 904 บำเพ็ญประโยชน์ในพื้นที่ชุมชนโดยรอบพระราชวังดุสิต จึงนับเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เราทำความดีด้วยหัวใจ พร้อมทั้งทรงจัดตั้งศูนย์อำนวยการใหญ่โดยมีหน้าที่ควบคุมและประสานงานการปฏิบัติหน้าที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกด้าน จากจุดเล็กๆขยายออกไปทั่วประเทศ มีหลักสูตรจิตอาสา 904 เพื่อสร้างผู้นำในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ มีผู้ผ่านการฝึกอบรมแล้วมากกว่า 7,000 คน มีจิตอาสาพระราชทานทั่วประเทศกว่า 8 ล้านคน
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานให้กับปวงประสบนิกรชาวไทยจะคงดำเนินต่อไปอย่างมั่นคงนั่นคือปวงชนชาวไทยต้องร่วมกันสืบสานรักษาและต่อยอดสานต่อพระราชดำริอันยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์ไทยเพื่อนำพาปวงประสบนิกรชาวไทยและประเทศไทยได้มีความยั่งยืนตลอดไปสวัสดีค่ะ